มาแล้วครับผมอัปเดตใหม่ครับอัปเดตสิบสี่นะครับทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นอะไรมา ไหนดูซิครูคืออะไร ครูบวกแต่ว่า login ไม่ได้นี่คือเราจะต้องไปเลือกก่อนหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับเพื่อนๆดูในส่วนของ shop ก่อน shop มีอะไรมาใหม่ เฮ้ยมี Exclusive Bonus ด้วยนะครับผมขอดูรายละเอียดหน่อยนะครับโอเคจ่ายเป็นรายเดือนนะครับงั้นยังก่อน <laughs> มีแบบจ่ายเป็นรายเดือนด้วยนะ แล้วก็ season pass season pass รีแล้วอุ้ยผมยังเก็บไม่ทันเลยอะแต่เก็บทันก็ไม่ได้ตัวสุดท้ายอยู่ดีนะครับ season pass ก็จะเป็น Handsome Plankton นะครับผมแบบที่ผู้พัฒนาเขาเคยเกริ่นเอาไว้ในคลิปของเขาเลยนะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับถ้าเราดูในส่วนของตรงนี้มีสกุลใหม่มานะครับผมมันคืออะไรเอ่ยไปดูกันคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ Hall of Champion ตรงนี้นะครับเพื่อนๆด้านขวานะครับผมตรงเข้าไปผมจะแวะด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายมีอะไรด้านซ้ายเป็น leaderboard นะครับผมไม่มีอะไรงั้นด้านขวาตรงนี้ล่ะ ด้านขวามาก็เป็นอะไรเนี่ย Olympian SpongeBob นะครับเพื่อนๆเป็น unit ตัวนี้เลยแต่ว่าเขาน่าจะแจกหลังจากที่รีเสร็จใช่ไหม คือให้แข่งกันนะครับผมก็จะมีอันดับ top สามนะครับผม top สามก็จะติด Shiny Wumbo ที่สี่ถึงหกก็จะได้เป็น Wumbo ที่เจ็ดถึงสิบก็จะได้เป็น Shiny นะครับงั้นเรามาตรงนี้เลย SpongeBob Faction ตรงกลางนะครับกดเย็ดไปนะครับผมมันคืออะไรเอ่ย Faction World เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งอันนี้น่าจะวาร์ปเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟรวมแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมอยู่เซิร์ฟ V นะครับเพื่อนๆแต่พอวาร์ปมาแบบนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟรวมนะครับผมทีเนี้ยเราจะต้องจอยก่อนเขาให้เราเลือกก่อนนะครับผมถ้าผมยังไม่เลือกอะผมมาดูสำรวจด้านข้างก่อนได้ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ คืออะไร เป็นแค่นี้ใช่ไหมอันนี้เป็น obby เฉยๆไม่มีอะไร งั้นก็ต้องเลือกนะครับผม join faction ไปเพื่อนๆ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของอันไหนดี อันนี้ Band Geek Jellyfish แล้วก็ Goofy ใช่ไหม อ่ะอ๋อมันกดดูได้โอเคนะครับผม Goofy Goober ครับเพื่อนๆก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะครับผมพวกเขาหัวเราะง่ายมากนะครับร้องเพลงเสียงดังนะครับผมแล้วก็รักความสนุกบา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 ว่ากันไปนะครับผมอ่าเป็นเหมือนกิลไหม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบขับอะไรเงี้ยเลือกเผ่าอะไรประมาณนี้ไหมนะครับผมแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นของตัวเองนะครับ อย่างเช่น Jellyfish อันนี้เขาก็จะรักกว่าเคารพกฎนะครับผม อะไรประมาณนี้ผมเอาอ่าอันนี้ก็แล้วกัน Band Geek นะครับ Band Geek ก็จะเป็นพวกเขาชอบใช้เวลาไปกับการพัฒนาตัวเองนะครับผมพัฒนา skill ของตัวเองอันนี้แหละมันตรงกับเราดีนะครับ โอเค เฮ้ยคุณแน่ใจไหมว่าต้องการจะ join Band Geek นะครับเพราะว่าถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนเนี่ยจะต้องเสียในส่วนของ Robux อ่ะแน่ใจ กดจอยไปถ้าจะเปลี่ยนเสีย Robux นะครับย้ำนะจะเปลี่ยนเสีย Robux นะครับเพื่อนๆโอเครอโหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็เหมือนแข่งกันนะครับผมแข่งกันสามัญนั้นน่ะ เราจะต้องชนะ Band Geek ต้องชนะนะครับผมโอ้เลือกถูก โอ้ยเลือกถูกแล้วนะครับผมอันดับหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ Band Geek นะครับอุ้ยแต่ว่า คะแนนมัน ห่างกันไม่มากนะครับแต่กูฟี่นี่คือทิ้งขาดเลยทิ้งขาดไปสองล้านกว่านะครับผมต้องรอ re-season นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แลกอันนี้ได้เหรอเนี่ยอันนี้เพื่อนๆงั้นเอางี้เรามากรอกอันใหม่กันก่อนดีกว่านะครับอันแรกคือ only the best นะครับผม redeem ไปนะครับสองคือ delay is okay นะครับผมคือก่อนหน้านี้อัปเดต delay ไงสามคือ pick a side ได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่ายังได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าโอเคหมดอายุแล้วนะครับผมงั้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมแล้วกลับมาต่อกันเพื่อนๆนะครับมาต่อในส่วนของถึงไหนแล้วเมื่อกี้ Faction Shop ก่อนก็แล้วกันอ่ะด้านขวาตรงนี้ Faction Shop นะครับผมเอาเหรียญมาแลกของได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ tier ด้วยจะต้องเล่นเพื่อปลดล็อก tier ไปก่อนนะครับผม tier ที่ห้าโดนล็อกไว้อยู่ tier นี้มาจากไหนเขานับยังไงจากเลเวลเหรอเลเวลที่เล่นหรือยังไงนะครับผม team up ตรงนี้มี story มีลง raid มี challenge มี เอ เอฟ เค นะครับขอดูขวา challenge ตรงนี้ challenge ก็จะมีเอ่อ Nightmare Hard อันนี้ก็จะยากกว่านะครับผม Devil Zone นะครับจะยากไปอีกระดับหนึ่งมากกว่า Nightmare นะครับผมได้สิบห้าอันไหนมันได้เหรียญเยอะๆ story ไหม story ก็จะเป็นเป็นเล่นปกติมันต่างกันยังไงอะงงมากอันนี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆงงงเอาไว้ก่อนเอา story ไปก่อนนะครับเรามาดูในส่วนของ raid raid เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม Bubble Bowl เหมือนเดิมครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมผมเลือกเป็น Devil Zone กันละกันนะครับผมใน map Flying Dutchman Ship ครับเพื่อนๆอันนี้คือยากกว่า Nightmare นะอยากลองดูก่อนหน้านี้ที่อัปเดตเข้ามาผมก็ไม่ได้ลองนะครับเล่นไม่ทันอีเวนต์หมดก่อนไหนนะเราจะต้องกันฐานเราตรงนี้ใช่ป่ะมันน่าจะออกมาจากตรงนี้งั้นผมวางดักไว้ต้นเกมตรงนี้ก็แล้วกันหวังว่าจะวางถูกนะครับแล้วก็วางตัวฟาร์มตรงนี้ start wave มาเลยครับผมมีฝนตกด้วยเปิดเอฟเฟกต์ไปเลยครับเอาการผิดทางชิปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเราก็ไม่รู้โอ้โหอะไรวะมาตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆโอเคกันตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันน่ะโอ้โหเอาใหม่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 คนเรามันพลาดก็ได้ เอช พี หนึ่งด้วยให้ตายอย่างตึงนะครับงั้นดักมันตั้งแต่ตรงนี้แหละเอาตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บ up max แล้วก็ครอบคลุมพอดีนะครับผมจัดไปมาเลยพวกคูณห้ามาเลยครับผมสปูดบิทมาตีตีเออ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 เอาหลุดอีกแล้วมันหลุดอีกแล้วนะครับไม่ได้โอ้โหยากยากยากแบบสุดๆอะ Devil Zone คือคือตึงสุดแล้วนะครับผมอืมถ้าวางตรงเนี้ย วางตรงนี้เหรอไม่ได้ว่ะทุกคนไอ้ตรงนี้คือมันจะออกมาอีกทางหนึ่งงั้นเราต้องดักตรงนี้เราถูกแล้วนะครับผมต้องดักตรงนี้แหละแต่ว่าเราไม่มีเงินอัปเกรดต้องหาตัวโซโลมา มาคนเดียวนี่ว่ายากแล้วนะครับถ้ามีเพื่อนมาด้วยนี่ยากกว่านี้อีกนะ คูณสอง คูณสองไปก่อนโอเคอันนี้ได้อยู่ครับมันพอไหวอยู่นะครับผม โอเคถ้าแบบนี้ก็ยังชั่วนะครับ โอเคไปครับ ตัวฟาร์มมาครับผมแล้วก็อัพไป อัพไปอัพไปเฮ้ยขอขอปิดกราฟิกดีกว่า ไม่น่าเปิดเลยเรา <laughs> ปิดไว้แหละดีแล้วนะครับผม อัพตัวฟาร์มมาสลับกันโอเคไหวแล้ว แสดงว่าคูณห้าเมื่อกี้ผมเร็วไปนะครับผมเรารีบร้อนไปหน่อย damage มันไม่พอนะครับโอเคไหวไหม ไหวไหมไหวไหมเอาให้ได้นะเพื่อนนะอย่าให้หลุดนะขอร้องแหละ แบนกีกเรามีดีมแกรี่งั้นวางดีมแกรี่ slow ไว้ตรงนี้หน้าฐานเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยหลุดว่ะทุกคน เดี๋ยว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 พี่หมีวะพี่หมี ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่หมีมา เงินไม่พอว่ะทุกคนเอาพี่หมีพี่หมีทันไหม ได้ไหมเนี่ย พี่หมีโอ้โหสวยพี่หมีแบก พี่หมีเป็น the แบกครับผมได้เพื่อนๆ โอเคอัพ max มาหนึ่งครับ max มาหนึ่งแล้วก็ คูณสามผมไม่มีนะผมมีแต่คูณห้าสองแล้วก็ข้ามไปห้าเลยนะครับพี่หมีสกัดไปก่อนสกัดไปก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเงินครับขอเงินโอ้ยมันมีหมีด้วยมันมีหมีด้วยนะครับผมโอ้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 พี่หมีพี่หมีโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่แหละได้อยู่ได้อยู่ โอเคทีนี้วางไปเพิ่มตรงนี้ครับ ตรงนี้เพราะว่าอัพ max ให้มันครอบคลุมนะครับเพื่อนๆ เออทำไมมันหลุดเยอะขนาดเนี้ยคูณหนึ่งดิ เออเอาเป็นปกติก่อนนะครับตั้งหลักไม่ทัน เดี๋ยวดึงสตินิดนึง อัพตัวฟาร์มใช่ไหม อัพตัวฟาร์มมาปุ๊บตัวฟาร์มผม max สองตัว ทีนี้ก็กลับมาอัพตรงนี้ กลับมาอัพตรงนี้แล้วก็วางตัว slow ไปเนาะ เราวางตัว slow ดีมแกรี่เอาไว้ด้านหน้าตรงนี้นะครับอัพก็จะครอบคลุมพอดี โอเคงั้นคูณห้ามา คูณห้ามาดีมแกรี่ครับคูณสองคูณสองคูณสอง โอเคห้าแล้วก็สลับสองต่อนะครับผม แล้วก็อัพไปให้ max นะครับ โอเคสวยครับผมสวย ได้ได้ได้ตีเราได้ว่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ไปตัวหนึ่งปึ๊บ อัปเกรดไป คูณห้ามา คูณห้ามามันน่าจะได้แล้วมั้งตอนเนี้ย อัพอัพ max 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 ดิ max ดิพวกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมว่าตรงนี้ไม่ work ขายทิ้ง ขยับมาเอาเป็นตรงนี้ แล้วก็อัพ max แบบนี้อ่ะโอเคได้ครับทีเนี้ย เราวางตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้จริงๆอัพแล้วมันครอบคลุมพอดีนะเพื่อนๆมันตีได้หมดเลยนะ งั้นเอาเอาเอาเป็นตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตรงนี้ดีกว่าโอเค จะได้ตีไปหลังๆเฮ้ยอย่าหลุดดิพี่หมีพี่หมีผมเสียววาบเลยพี่พี่อย่าทำผมเสียวแบบนี้ อ๋อโอเคผมวาง Dream Gallery ผิดจุดเพื่อนๆเดี๋ยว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 เราต้องเคลียร์ใหม่สำหรับ Dream Gallery เพราะอะไรเพราะว่ามันมาตรงนี้ด้วยเราลืมคิดไปครับ ก่อนหน้านี้ผมก็พูดบอกเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่ามันมาตรงนี้แต่ดันไปวางตรงนี้เอาใหม่อ่าตรงนี้นะ อ่ะทีเนี้ยได้เพราะว่า Dream Gallery มันช่วยซื้อเวลาให้ได้เยอะครับ โอเค อัพไปให้ max เลยนะครับผมโอเคนะเราวางอย่างนี้โอเคแล้วทีนี้ได้เวลาเปลี่ยนตำแหน่งพี่หมีครับเพราะว่าพี่หมีตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเอาเป็นตรงนี้ไปเลยครับ โชว์ความสามารถพี่ให้เต็มที่เพราะว่าพี่คือ secret จัดไปครับผมเออชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่ครอบคลุมอีกเวรกรรมก็ต้องขยับมาด้านหน้าตรงเนี้ย นะครับอ่ะเปลืองเงินเหลือเกินนะเราอะตรงนี้อ่ะโอ้โหหมียักษ์ใหญ่เบิ้มเลยครับผม พ่อหมีเวียนลูกหมีโอเคได้แหละสู้เขาลูกนั่นแหละเออขวิดพ่อพ่อหมี วี เอส ลูกหมีนะครับผมอืมเอาดิเอาดิครับมี Dream Gallery slow อะ เอาดิถึกแล้วไงอะถึกแล้วไงครับสู้สุดใจไหวอยู่แล้วนะครับผม เราเหลือตัวไหนยังไม่ได้วาง เราเหลือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ริชาร์ดพาร์เกอร์ตรงนี้ไปหนึ่งครับ เราไม่มี Jellyfish Jam นะจริงๆผมว่าเนี่ยเออเนี่ยเพื่อนๆใครคิดอะไรไม่ออกโอ้แต่ว่ามันไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อันนี้มันต้องยังไงก็ต้องเป็นเวลเนาะในส่วนของ Enchant เทรดหรือว่า trade reroll อะ ต้องใช้เวลลดราคานะครับผม Krusty Krab นะครับตัวฟาร์มเงินใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้วจะเอามา buff เสริมก็ไม่ได้แล้วนะครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพี่ อะไรวะจะผ่านอยู่แล้วทุกคน มันหลุดได้ไง โอ้ my god เอาใหม่อย่าเพิ่งตกใจไปครับด่านลีครับผมแหมดวงเรานี่มัน <laughs> สุดๆเฮ้ยแต่ผมว่าด่านเนี้ยดี คือวางแล้วมันทำ damage ได้แบบเต็มที่นะครับผมตรงนี้ โอเคไปครับเราไปแบบช้าๆก่อนนะครับผมแล้วเหมือนเขาปรับตรงนี้ใหม่ด้วยใช่ไหม ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันไม่มีอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นเบอร์เกอร์หมดเลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้เราวางตัวฟาร์มได้ไงเพื่อนๆพื้นที่มันพอนะครับพอเป็นด่านนี้แล้วผมรู้สึกว่าผ่านได้แบบง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันคูณห้าไปเลยอะ คูณห้าไปนะครับ อัพพี่หมีมาก่อนนะครับโอเคแม็กมาสวยครับผมโอ้คูณห้าแล้วเร็วเร็วจัดเร็วจนแหลกเร็วจนแหลกนะครับผม Dream Gallery ไหวไหม slow ได้อยู่นะครับ อัพ Dream Gallery max แล้วก็ตามด้วยแพลงต้อนไซบอกนะครับผม มาครับ ไซบอกแพลงต้อนมาตรงนี้ตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละเฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้วางได้โอเคมันครอบคลุมพอดีไงเนี่ยดูดิ ค่อนข้างชอบรัศมีการโจมตีเขาต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า Secret Formula ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัวเขาโหดแบบนี้ครอบคลุมเลยแล้วก็ มา มาเลยครับพี่หล่อน้องสุดน่ารักน้องหมูเด้ง ริชาร์ดวางตรงนี้ตัวหนึ่ง อัพ max แล้วก็ตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง ได้ไหมถ้าผมวางตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ดี อืมเอาตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้งั้นก็ตรงนี้แหละด้านหน้า อัพไป ให้ max ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ผมวางได้อีกตัวนะ อีกตัวก็คือตัวนี้ ต้องตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ มันแทรกตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไม่ได้แล้วใช่ป่ะ เต็มหมดแล้ว งั้นก็ตรงนี้แหละครับ อัพ max น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค เหลือตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ตีถึง ได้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  มาลุ้นกันครับ สิบห้า wave เหลือสาม wave แป๊บเดียว เพราะว่าผมคูณห้าไง speed เร็วจัด อันนี้มันออกมาทางเดียวอะเฮ้ยหรือผมเลือกผิดโหมดวะ ผมเข้าผิดปะเนี่ย ไม่ได้เข้า Devil Zone นะ Devil Zone มันรีไปก็เป็นอันนี้ แต่ผมว่าผมมาถูกนะ ก็คือขวาสุดเมื่อกี้นะครับผม มันไม่มีให้กด Play again นะ พอพอเวลา map มันเปลี่ยนนะเพื่อนๆ wave สุดท้ายครับผม บอสใหญ่ออกมาแล้วไซบอร์กแพลงต้อน ตุยตุย เอช พี สามแสน โอเค เรียบร้อยนะครับผม เอ้า เรามา Nightmare ปะนะ <laughs> ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าผ่านแล้วนะครับ โอเค แค่นั้นก็พอแล้วได้มา สิบห้า เหรียญนะครับผมเพื่อนๆในเมื่อกี้นะ สกุลเงินใหม่นะครับ